Diana and Roma. Family.
ว้าว
ยินดีต้อนรับนะทุกคน
ลิงอูอูอูอะอะอะอีอีฮะ นกฮูก
สวัสดี
ฮิปโป
ช่วยด้วย
โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยงู เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะเร็วเข้าไปกันดีกว่า
สวัสดี
เฮ้ยยีราฟ yummy yummy ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ ยำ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  อร่อยไหมว้าวกินให้อร่อยนะ
อืม
ขอบคุณครับยำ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  บ๊ายบายนะ
ลาก่อนจ้า
แพะเร็วเข้าจ้ะมาเร็วโอ้ โอ้ ว้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เยี่ยมไปเลย
อืมโอ้ อืมโอ้ยำยำ โอ้ เอ้ยทำอะไรน่ะ โอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขั้นต่อไปสนุกจังเลยครับ มาวู้ฮู้บ๊ายบาย สนุกจังเลยค่ะ สวัสดีครับเจ๋งไปเลยล่ะยี่ห้า ขอบคุณมากเลยนะ
ลาก่อนจ้า
น่าน่านี่มันเป็นบ้านที่สวยมากเลยละจ้าอะไรนะ
มาเร็วสวัสดี
นี่มันเจ๋งมากเลยอะปลาหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีนะ เจ๋งไปเลยอะอืมยำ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  อืมยำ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  เออเออดูนี่สิ
โอ้ว้าว
เธอสวยมากเลยล่ะ ว้าวว้าวโอ้ สีชมพูนี่ไงสีส้มอืมยำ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 กินให้อร่อยนะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เร็วเข้าน่าสนใจจังว่าแต่จะต้องทำอะไรต่อนะฮิปโป สวัสดี
เยี่ยมเลย
เลยล่ะ ปิ้ว เออเขียวเขียวด้วยอะ แอปเปิ้ลอร่อย ยำยำยำเย้ โอ้
เอา
ว้
ขอบคุณนะบ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย อะไรเนี่ย ไปเริ่มกัน
แม่ครับดูพี่โรมาสิ
ว่าไง
เหมือนกับในป่าเลยอะ
อ่าฮะ
อ้า
สนุกจังเลยครับเออ
โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย
เออเออ เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้สนุกจังเลยอะ
เย้ ว้าว โอ้โอ้ขอบคุณนะครับยินดีเสมอเลย
หวัดดี ช้าง แตงกวา
อืม อืมเยี่ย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 มอืม อร่อยมากเลยอืม อืม
bye bye ไปกันครับคุณแม่
แม่
โอริเวอร์
มาครับเมียแคท
ดูนั่นสิจ๊ะ
ว้าว
ฮะ วันดีว่าไง
วันดี
ว่าไงฮะว่าไงฮะ
วันดีวันดีวันดี
เจ๋งไปเลยล่ะ
อืม
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
พูดว่าชีส ลิง เจ๋งไปเลยล่ะ
เออเออเอออะอะว้าว เต่า
โอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดี โอ้ย
มาเร็ว
นั่นใครน่ะไฮยีน่าค่ะ
โอ้ไม่นะนี่มันอะไรกันเนี่ย
อูด <laughs> ตัวใหญ่จังเลยอะ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ ว้าวเยี่ยมไปเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวเข้าโอลิเวอร์
โอ้โหที่รักฉันชอบมันมากเลย
ลา
ยี่ห้า นกกระจอกเทศ
<laughs>
โอ้โอ้
เสือดำ
สวยจังเลยนะ
ว้า
เฮ้ย ไปไหนน่ะ
ว้าว
สิงโต
เสือ
ว้า
มันอันตรายมากเลยล่ะ
นกฮูก
อืม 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 อืมอ่า
ไอศครีมอืม อืม เจ๋งไปเลยล่ะอืมยำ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  bye bye
ลาก่อนจ้า
ลาก่อนจ้า ของหนูนะโอ้ คุณแม่มาแย่งได้ยังไงอะ
ว้า
ว้าว
ว
<laughs> We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas and a Yay!
Merry Christmas นะทุกคน
สวัสดีครับ
ว่าไงจ๊ะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสด
สวัสดี
ี
ว้าว
Merry Christmas
สวัสดีครับ
นี่คือคุณซานตาคลอสนะจ๊ะ ว้าวว้า
วู้ฮู้ ขอบคุณครับ
เย้
ว
เย้
เซอร์ไพรส์
bye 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 bye
bye bye
เย้
วู้ฮู้
<laughs> หวัดดี <laughs> เออ
ยำ
<laughs> ว้าว ไฮยา bye bye เร็วเข้า ว้าวนี่มันสนุกมากเลยล่ะ
ตอนนี้ตามพ่อละฮุบ
ว้าว
Yeah ว้าว ว้าว
ว้าว
<laughs>
<laughs> สนุกจัง
ว้าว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 เอ้า
ว่าไงจ๊ะ
เจ๋งไปเลยล่ะ
สวัสดี
เย้
สวัสดี อย่าลืมพูดว่าชีสด้วยนะ
<laughs> สไลเดอร์เร็วเข้า โอ้สนุกมากเลยล่ะ
วู้ฮู้
ว้า
ว้าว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 
ว <laughs>
เอ้า
เร็วสิ <laughs> เย้
ยี่ฮู
ว้าว ว้าว
ว้าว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 
หวัดดีค่ะ โอ้โอ้
เจ๋งไปเลยล่ะ <laughs> เจ๋งมากเลยครับ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว เจ๋งไปเลยล่ะ Yummy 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 ขอบคุณครับ กินให้อร่อยนะ
อืม
อร่อย ถึงเวลาไปเล่นกันแล้ว ใช่แล้วล่ะโอ้ ลองอีกรอบดีกว่า เย้ เย้ เก่งมากจ้ะโอริเวอร์
ไปกันเลย เร็วเข้า โอ้ เย้ เย้ เร็วเข้าไปเลย
โอ้โอ้ โอ้ ว้าว ว้าวเร็วมากเลยอะใช่แล้ว ว้าว ว้าว เย้
เย้
Merry Christmas
ยินดีต้อนรับนี่แหละเวลาของคริสต์มาส
ไประบายสีกันเลย
ฮะมาจ้า
ฮะ
เจ๋งไปเลยล่ะ
สีฟ้า
ฮะ เรียบร้อยแล้วล่ะ
ว้าว ว้าว
ว้าว ว้าว
นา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  เย้
โอ้ โอ้ เย้
เดี๋ยวพ่อไปต่อเองอ้าโอ้โห
นี่มันเป็นวันที่ดีมากเลยล่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย